สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการสัมผัสสยอง 2021 ครับ อยู่กับผมน็อตแล้วก็น้องเติ้ลนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันน้องเติ้ล
ครับผม ก็อยู่บ้านร้างแห่งหนึ่งใจกลางเมืองเชียงใหม่ครับ
บ้านนี้มีตำนานยังไงบ้างน้องเติ้ลรู้ไหม
เท่าที่พอทราบมานะครับบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านสองแม่ลูกครับแม่อยู่บ้านไม้ลูก
ฮะ
จะอยู่บ้านที่เป็นปูน
ฮะ
แล้วทีนี้แม่เสียชีวิตก่อน
ครับผม
พอลูกเสียชีวิตตามไป บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ครับเพราะว่าเขาไม่มีญาติเลยทำให้บ้านเนี้ยถูกทิ้งร้างมาค่อนข้างจะนานพอสมควรครับ
ครับ ก็วันนี้เราก็จะไปพิสูจน์กันข้างในนะครับว่าข้างในบ้านนั้นนะครับมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเช่นคนจรจัดหรือสัตว์ที่มีพิษหรือ ถ้าเราไปเดินเป็นบ้านไม้บ้านผุ อาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้ครับ
พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับกับบ้านร้างหลังนี้ครับผมไป
ครับผม ครับพี่อื้อฮือ
อืม
อืม อื้อฮือ
ตอนนี้เราเจอกับตัวบ้านนะครับคุณผู้ชม
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เห็นไหมครับ
สองรอบแล้วนะพี่ข้างบนนั้นน่ะอะไรวะ
เติ้ลเจออะไรครับ
อืมไม่รู้อะครับเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนมีอะไรเกาะ
ลักษณะเสียงเป็นยังไง
เหมือนมีอะไรเกาะบนต้นไม้แล้วก็เขย่า
มีใครอยู่ไหมครับ
นะครับ
ลักษณะบ้านนะครับคุณผู้ชมจะเป็นบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านไม้นะแล้วก็
ใช่ครับอันนี้เป็นบ้านแม่ ตรงนู้นเป็นบ้านลูกโอ้โฮ
เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจชั้นบนก่อนไหมน้องเติ้ล
ครับ อาจจะได้เป็นบ้านปูนครับเพราะว่าบ้านไม้เราขึ้นไม่ได้แล้วครับ
เนาะ
พังหมดแล้วพี่
มีอะไรครับ
เสียงเหมือนคนยืนดูเหมือนอะไรอะเขย่าอยู่บนนั้น
สวัสดีครับ อุตส่าห์มาหาออกมาทักทายกันหน่อยไหมครับ ถ้าจะมาให้เห็นก็มาเลยครับ
เหมือนมีคนอยู่อะพี่
มันเป็นของเก่าเขาครับเติ้ล
เหรอครับ
ตรงนี้คือของเก่าที่ ผู้เสียชีวิต ไม่ได้เอาไปไหน เราไปดูในห้องนี้ไหมสำรวจห้องนี้หน่อย
อ๋อเขารื้อข้างบนเขารื้อระบบไฟทิ้ง
โหยังสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับของยังครบๆอยู่เลยแค่เอารื้อระบบไฟออก ระบบน้ำยังอยู่
ทำไมผมได้กลิ่นเหมือนสบู่คนอ่ะเหมือนคนยังอยู่เลยอ่ะ
อืม
ได้กลิ่นเหมือนกันไหม
ครับ
ถ้าเป็นคนจรส่งเสียงหน่อยนะครับมีค่าเลี้ยงดูให้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น อย่ามาแค่กินครับ เตือนถ้ามันอันตรายก็ไม่ต้องไป
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้
ไม่ตกบ้านนะไม่ตกบ้านนะไม่เอานะ
ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ
ลอง
เป็นของเป็นอะไรอะพี่
อืม
ผมส่องไปแล้ว แป๊บนะ ปิดไฟหมดแล้ว
อ่ะมีอะไร
เดี๋ยว เมื่อกี้มันเหมือนมีคนเดินอยู่ตรงนั้นอะ ผ่านไปวึบนึงอะไม่รู้ผมตาฝาดหรือเปล่าแต่ผมไม่น่าจะฝาดนะ
กลิ่นสบู่ชัดมากเลยอะ
อืมมันไปกินสบู่ชัดมากเลย
กลิ่นเนื้อเปียกๆอ่ะกลิ่น
มีคนอยู่ไหมครับ ถ้ามีคนแสดงตัวด้วยนะครับพวกผมมาดีครับ
หิวไหมครับ
มาเป็นเสียงก็ได้นะครับถ้าไม่มีอำนาจมากพอที่จะมาเป็นตัว มาเป็นเสียงก็ได้ครับ คนโคบาน ไหนต้นลองเข้าไปดิ
ไม่ขอแป๊บนึงนะที่แปลกใจเมื่อกี้คืออะไรรู้ไหม
ฮะ
ที่เดินขึ้นมาส่องไฟขึ้นมาเนี่ยนะ ไอ้ผ้าม่าเนี่ยมันคุมตู้นี่อยู่นะ
อืม
เดี๋ยวไปรีเพย์ภาพดู
เออลองรีดู
มีอะไรไหมพี่ เติ้ลลองส่องดูมีอะไรปะ
ไม่มีมีแต่เป็ดโป
แล้วก็ไป จุดเทียนหน้ากระจกไหม
เราตรงนี้ไม่น่าไหวพี่กลิ่นเหม็นมาก
อะไรอ่ะ
เป็นรูปคนครับ
เฮ้ย
น่าจะเป็นรูปเจ้าของบ้านนะครับ น่าจะเป็นรูปเจ้าของบ้านนะ
ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่าครับนี่ลูก เลือกมาหนึ่งเพลง อ่านข้างหลังแล้วเลือกมาหนึ่งเพลง
ไม่รู้จักอะ
มีอ่านชื่อเพลงไหมมีอะไรบ้าง
จดหมายถึงพ่อคิดถึงบ้านความรักสีดำ
อ่ะคิดถึงบ้านนี่แหละของไทยธนาวุฒิ เดี๋ยวเราไปข้างล่างเนาะ สำรวจข้างล่างกันต่อ
หิวข้าวไหมครับ นี่ผมมีของกินมาฝากด้วยนะ
คุณผู้ชมครับเรากำลังจะเข้าไปห้องใต้ดินแต่ระหว่างที่เราจะเข้าไปเราเจอบางอย่างคุณผู้ชม
ลูกแม่เขา
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปแม่เขาหรือเป็นรูปเจ้าของบ้านนะคุณผู้ชมลองเข้าไปดู คุณผู้ชมฮะ เหมือนเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเขาเลยเนาะ
ใช่ครับ ดี
นี่ครับคุณผู้ชมไฮไลท์อยู่ตรงนี้
มีผ้าไหมด้วย
25อะไรอ่ะ25
2556
56 56หรือ59
56ครับ
56เดี๋ยวเรานะครับจะมีกิจกรรมเล็กน้อยนะครับซึ่งผมเชื่อว่า เจ้าของบ้านนะฮะน่าจะหิว
ใช่ครับ
พอสมควรแหละวันนี้เราเตรียมกับข้าวมานะฮะตรงนี้เราบอกเลยนะครับว่าเราไม่มีทีมงานมาเซตอะไรล่วงหน้าเลยนะเราเซตตรงนี้
มาก็มาสดๆเลย
ผมใช้น้องเติ้ลเปิดเพลงคิดถึงบ้านของไทยธนาวุฒินะครับนั่งกินไปแล้วชวนเขาคุยนะ ชวนคุณแม่คุยนะ
ได้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเติ้ลนะครับนั่งทานข้าวนะครับเราเตรียม
อะไรไม่รู้
เหยียบอะไรอยู่เนี่ย
มันน่าจะเป็นพวกกระเบื้องพวกของข้างในอ่ะ เดี๋ยวเราออกมาไกลๆก่อน
นั่งทานข้าวนะครับพร้อมกับเปิดเพลงคิดถึงบ้านของไทยธนาวุฒิซึ่งเป็นเพลงที่เจ้าของบ้านหลังเก่าชอบนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปรอน้องเติ้ลข้างนอกน้องเติ้ลมีอะไรตะโกนเรียกเลยนะ
ได้ครับ
โอเคพร้อมนะครับพร้อมจุดธูปด้วยนะ ระหว่างน้องเติ้ล กำลังทานข้าวเราก็จะสำรวจแถวนี้นิดหน่อยนะฮะ
โอ้ พี่ครับ ทูบแม่งสั่นใหญ่เลยพี่ ทูบสั่น เหมือนมีคนมากินอ่ะ มันไม่อร่อยเลยอ่ะ เนี่ยผมไม่ได้กินข้าวมา ขอกินหน่อยแล้วกัน มากินก็มากินเลย ไม่กินหมดนะ ยาย ข้าวอร่อยไหมครับ ผมกินไปเยอะแล้วเนี่ย มีคนเดินอยู่ข้างบนน่ะ
ฮะ
ใครขึ้นไปโดนข้างบนหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ฮะ
อยู่ไหนกันหมด
ไม่ได้อยู่ข้างบน มันเป็นยังไงตรงนั้นน่ะ
มีคนเดินอยู่ข้างบนเนี่ย
เรียกเลยบอกว่าลงมาหากันหน่อย
ลงมาหาหน่อยครับผมอยู่ข้างล่างครับไม่ต้องอยู่ข้างบนครับลงมาหาผมหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างผมเข้ามาให้กิน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เติ้ลบอกว่า มีคนเดินอยู่ข้างบนนะฮะ ผมได้ส่องไฟขึ้นไปข้างบนนะฮะก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเลยให้น้องเติ้ลนะครับ ที่เชื่อว่ามีบางอย่างนะครับอยู่ ข้างบนนะฮะ ให้ลงมาหาน้องเติ้ลข้างล่าง เราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เฮ้ย พี่
อะไรมีอะไร
มาหาหน่อย
ฮะ
มาหาหน่อยมาหาหน่อย
ไม่ไหวแล้วเหรอ
นั่นเดินอยู่เดินไปเดินมาเต็มเลยอ่ะ เหมือนเขาเดินไปเดินมาบนหัวผมอ่ะ
เดินยังไง บอกเรียกเขาให้ลงมา
แล้วเขาไม่ยอมลงมา
บอกเขาถ้าไม่ลงมาจะไม่เอาข้าวมาให้อีกแล้วนะ
ไม่ลงมาผมจะเก็บคืนแล้วนะ
ผมจะคว่ำข้าวทิ้งบอกงี้
ผมจะเอาข้าวทิ้งแล้วนะ จะลงมาไหมครับ เอ้ยพี่มาแล้วว่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างผมเลย
รู้สึกยังไง
อยู่ข้างหลังอ่ะ
บอกเขาให้กอดหน่อย
โอ้ยพี่ โอ้ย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  อยู่ข้างหลังอ่ะ
หัน เติ้ลครับ มองลอดวางขาเลย ถ้าเขาอยู่ข้างหลัง
มันทำไม่ได้ดิพี่
ทำไมอ่ะ
มันทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้
เขาอยู่ข้างหลังผมเลย
มองลอดหว่างขาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
อืม มาเถอะพี่มาเถอะ
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ เรากำลังจะเข้าไปหาน้องเติ้ลแล้วนะครับหลังจากปล่อยน้องเติ้ล อยู่ตรง
ไม่ไหวว่ะ
ข้างในนี้สักพักหนึ่งนะครับ
เขาไปละ พวกพี่เดินมาปุ๊บเขาไปเลยอะ
พอพี่เข้ามาเขาไปเลยใช่ไหม ไหนลองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดดิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่างแรกคือที่ผมโดนนะ ไอเนี่ยโคตรจืดเลย ผมกินมันอร่อยผมกินอันเนี้ย รสชาติมันเปลี่ยน แบบรู้เรื่องเลย
แล้วได้กินโค้กไหม
กิน
กลับก่อนนะครับ ครับก็สำหรับสัมผัสสยอง 2021 EP นี้นะครับผมก็สำหรับการสำรวจบ้านร้างในวันนี้
ครับ
ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องเติ้ล
เท่าที่สัมผัสได้ก็คือเขามาดีครับมาในลักษณะเจ้าของบ้านเหมือนว่ามาต้อนรับอะครับเพราะว่าเรามาเราไม่ได้มาแบบทำลายอะไรเขาเราเอาของมาให้เขากิน แต่ทีเนี้ยตอนที่ผมแย่งกินอะ เขามาอยู่ข้างหลังผม มาให้รู้เลยว่าอยู่ข้างหลัง แล้วตอนที่บอกให้มองลอดขา เห็นห้องข้างหลังไหมครับ
ครับ
ผมเห็นขาคนอะยืนอยู่ตรงเนี้ย ระหว่างขาผมอะ เขายืนเกาะอยู่แบบนี้
เห็นเป็นขาคนเลยใช่ไหม
ใช่ เห็นขาเลย
ระบุได้ไหมผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงดิ
ผู้หญิงเลยนะ
ขาคนมีอายุแล้วครับเป็นขาอวบๆหน่อย ครับผม
ครับก็
ไม่อ้วนไม่อะไรมากเป็นอวบ
สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับครับสำหรับ EP หน้าเราจะไปท้าพิสูจน์ที่ไหนกันต่อนั้นนะครับก็ติดตามกันได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลาดทริปสำคัญๆนะน้องเติ้ลเนาะ
ครับผม
ครับผมและใครที่มีสถานที่ที่คิดว่าเฮี้ยนคิดว่าหลอนมีประวัติมีตำนาน
เม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วก็ผมลืมอย่างหนึ่งเลย ผมขอฝากอย่างหนึ่ง บางคน รู้จักผมมาบอกว่าผมทำพวกเนี้ยที่เจอเนี่ยเซตหรือเปล่าจะบอกว่าไม่ได้เซตอะไรเลยครับพวกเรารู้ปุ๊บก็มาปั๊บเลยไม่ได้เซตเหมือนหลายๆช่องที่ทำกันผมขอบอกเลยว่าบางช่องทำเซตครับอะไรมันจะออกมาชัดขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับช่อง LetmesayHi รายการสัมผัสสยอง2021ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ